สวัสดีครับท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องคนขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ก็มีเหรียญมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นเหรียญชนิด 5 บาท รุ่นเก่า พระเศียรเล็กของในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญ 5 บาท รุ่นนี้ปีพ.ศ.นี้ จะมีจุดต่างกันอยู่ 2 จุด เราจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งเลื่อนข้ามไปไหนนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ท่านอาจจะไม่เคยพบเจอเลย ดังนั้นถ้าท่านเลื่อนผ่าน ท่านก็จะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นเหรียญ 5 บาท รุ่นเดียวกันปีพ.ศ.เดียวกัน แต่มีจุดไม่เหมือนกัน จุดไม่เหมือนกันที่ว่าก็จะมีอยู่ 2 จุด ก็ไปดูกันนะครับ ดูด้านหน้าก่อน นี่คือเหรียญธรรมดานะครับ เหรียญธรรมดานี่ ตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนี่ จะเห็นชัดเจนทุกตัวคำว่ารัชกาลที่ 9 ก็จะเห็นชัดเจนทุกตัว เหลี่ยมนะครับขอบเหรียญ 5 บาทนี่จะมี 9 เหลี่ยมนะครับ เหรียญนี้จะเห็นชัดเจน 9 เหลี่ยม แต่เหรียญนี้นะครับ ตัวหนังสือคำว่าภูมิพลนี่มีบางส่วน ที่ไม่ชัดเจนก็คือคำว่าดุลนะครับคำว่าอดุลนี่จะไม่ชัดเจนคำว่ารัชกาลที่ 9 นี่คำว่าตัวหนังสือคำว่าการนี่นะครับจะไม่ชัดเจน ขอบนะครับสำหรับเหลี่ยมที่เป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนี่เหรียญนี้ ซึ่งเป็นเหรียญไม่ธรรมดาเนี่ยนะครับ ขอบเก้าเหลี่ยมไม่มีเหลี่ยมไม่สามารถนับเหลี่ยมได้ ว่าเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยม ดูก็เหมือนดูแบบนี้ก็สามารถดูได้นะครับชัดเจนนะครับชัดเจน นี่คือเหรียญธรรมดานะครับ ท่าน ได้สัมผัสทุกวัน ในชีวิตประจำวัน แต่เหรียญนี้ เป็นเหรียญไม่ธรรมดา หลายท่านนะครับ ไม่เคยพบเจอเลย เรามาให้ท่านได้ดูในคลิปวิดีโอนี้ นะครับไปดูด้านหลังนะครับ ไปดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปวัดนะครับ ในส่วนของด้านหลังตัวหนังสือก็จะเหมือนกัน ขอบก็จะเหมือนกัน นั่นก็คือ ตัวหนังสือเหรียญธรรมดานี่จะชัดเจนทุกตัว เหรียญไม่ธรรมดานี่ จะชัดเจนบางส่วนแล้วก็ไม่ชัดเจนบางส่วน นะครับ เลข5เหรียญธรรมดานี่ ฐานของเลข5นี่จะ เห็นชัดเจนแต่เหรียญไม่ธรรมดานี่ฐานเลข5นี่ จะไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนขอบก็ ไม่มีขอบเก้าเหลี่ยมเหรียญนี้ขอบเก้าเหลี่ยมมี นะครับ ขอบเก้าเหลี่ยมมีเหรียญนี้ไม่มีขอบเก้าเหลี่ยม ในส่วนของปีพศนะครับมาดู ที่เราว่าปีพศเดียวกัน ปีพศ 2543 นะครับ ปีพศ 2543 แล้วก็มาดูเหรียญ ไม่ธรรมดา ก็เป็นปีพศ 2543 นะครับเนี่ยเป็นปีพศ 2543 เรามาดูนะครับจุดที่ไม่เหมือนกันอีกจุดหนึ่ง เหรียญธรรมดานะครับก็คือขอบ เหรียญธรรมดาขอบฟันเฟืองจะเป็นสีทองแดงผสม ขอบสีขาว นิดๆนะครับ นี่คือจุดที่ ไม่เหมือนกัน นะครับต่างกัน ส่วนรูปวัดก็จะเหมือนกัน นะครับ มาดูขอบเหรียญนี้สิครับ เนี่ย เหรียญไม่ธรรมดานะครับ ขอบ จะเป็นสีขาวสีเงิน ด้านหน้าเหมือนกัน พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านหลังรูปวัดเหมือนกัน สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือด้านขอบ นะครับ ไม่เหมือนกันก็คือด้านขอบ เหรียญธรรมดาขอบจะเป็นสี ทองแดง เหรียญไม่ธรรมดาขอบจะเป็นสีขาว สีเงิน นะครับ ทำคลิปไปครั้งก่อน นะครับ ท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่า เหรียญนี้เหรียญขอบสีขาวนี่เป็นเหรียญที่ โดนตะไบ เหรียญ5 บาทปี 43เนี่ยนะครับรุ่นเก่าไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับเหรียญ5 บาท ส่วนผสมก็จะเป็นทองแดง นะครับ ส่วนผสมก็จะเป็นทองแดงทั้งในข้างในนี่ทองแดงเลยนะครับ ถ้าตะไบออก ยิ่งพบเจอทองแดง นะครับ เหรียญนี้ เป็นขอบสีขาวนี่ถ้าตะไบยิ่งเป็นสีขาว ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับเอาเหรียญปี 43ชนิด5 บาท ขอบฟันเฟืองสีทองแดงนี่ลองมาตะไบดู ท่านจะเห็นสีขาวไหม ถ้าท่านเห็นสีขาว ท่านก็จะ ไม่ได้โกหกตัวเอง จะเชื่อในเหรียญชนิด5 บาท นะครับ แต่เหรียญนี้ท่านไม่มีแน่นอน ไม่ต้องหามาตะไบ ตะไบเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับถ้าตะไบออกไปแล้ว เจอแต่สีทองแดงเนี่ย เป็นปกตินะครับ ถ้าตะไบออกไปแล้วเป็นสีขาว เอามาขายให้ผมเลย นะครับเอามาขายให้ผมเลย ผมรับซื้อแน่นอนราคาค่อยมาว่ากัน นะครับ นี่ก็คือคลิปวิดีโอ เหรียญชนิด5 บาท รุ่นเดียวกันปีพ.ศ.เดียวกัน แต่ขอบไม่เหมือนกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไป กับช่อง คนขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ